อุ้ย อุ้ย นี่ไต่ใบตองก็มีทางนี้ อุ้ย ป๊าด อุ้ย ขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง โอ้ พี่ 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 ป๊าด ครับพี่น้อง เห็ดองค์นกครับ เปิดใบตองให้พี่น้องเบิ่งครับ อุ้ย ออกขึ้นมาพี่ ป๊าด ครับจุ่มนี่ โพดแฮงครับ อุ้ย ส่งแตกเป้าแล้วพี่น้อง ป๊าด หมานจนส่งแตกบัดเนี่ย เบิ่งเบิ่งสิค่อยๆเปิดครับ เดี๋ยวย่านดอกมันหัก พี่น้องว่าเห็ดหยังนี่ เห็ดเผิ้งแดงคามเด้อครับ อู้ เงานี่เป็นเงาเลยบาด สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง พ้อกันอีกแล้วครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็พ้อกันกับบ่าวทิวคือเก่าแล้วครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวทิวพามาเห็ดคือเก่าครับ พิกัดกับพิกัดเก่าเนาะครับ ป่าบ้านสังหอม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ มื้อนี้บ่าวทิวก็สิพาเลาะขึ้นไปเลยเนาะครับผม ไปลุ้นนำกันครับว่าสิได้บ่ได้ครับ ไปครับ เอาครับพี่น้อง ดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดระโงกเหลืองครับมื้อนี้ เหลืองน้อยครับ ดอกน้อยๆ แกงแซ่บคือกัน ดอกน้อยแต่ว่าราคาดีกว่าเห็ดระโงกขาวครับพี่น้อง บ่าวทิวก็บ่ฮู้คือกันว่ามันต่างกันจั่งใดเนาะ แน่ โอ้ บ่เอาปอกก็ได้ เอาแต่ดอกนี่ เบิ่ง ดอกน้อยๆหนึ่ง เอาเปาะอยู่ ป๊าดครับพี่น้อง ย่างมาพ้อเห็ดเผิ้งแดงขาลายครับ โอ้ย ขาแบบงามเลย ลงอยู่จั่งใดล่ะนี่ ดอกเดียวครับ เบิ่งนี่ ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว เห็ดระโงก ดอกเดียวก็เอาครับ โอ้ย สร้างบ่พ้อเป็นหมู่เลยเด้อ นี่ ดอกงามๆ ดอกแนวนี้เลย เห็ดเผิ้งเขาครับ เปียกฝน อ่ะ พอได้แกงครับ ป๊าดครับพี่น้อง พอแล้ว พอแล้ว โอ้ย ดอกเนาะนี่เนาะ ป๊าด นี่ครับ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย พี่ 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 ป๊าด อุ้ย อุ้ย นี่ไต่ใบตองก็มีทางนี้ อุ้ย ป๊าด อุ้ย ขออนุญาตเด้อครับพี่น้อง โอ้ พี่ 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 ป๊าด เบิ่งครับพี่น้อง เห็ดระโงกครับ ป๊าด ครับ มาเก็บบัดนี้ ป๊าด โอ้ย เก็บเร็วบ่ได้เด้อครับพี่น้อง บ่าวทิวก็ต้องปาดตีนมันออกให้มันหล่อนแน่ครับ เพราะว่าหยังมันเปื้อนครับ เห็ดระโงกนี่ ให้เก็บเร็ว ปาดมับๆ มันก็บ่ได้ครับนี่ โอ้โห ดอกใหญ่แฮงครับ ปกไว้ก่อน โอ้ย ปอกขา เก็บเร็วครับ เก็บเร็วสุดแล้วครับ ซ้ำนี่ ถ้าเร็วแฮงก็บ่ได้ปาดพุ้นละครับ มันก็เปื้อนที่บัดนี้ พี่น้องเบิ่งเด้อครับ ใหญ่บ่ใหญ่เบิ่ง เป็นหลุมเลยเด้นี่ เอาขึ้นนี่ พูน โอ้ย ดอกงามแฮง มันซอยขนาด เมื่อวานก็ได้แนวนี้เด้ แต่ว่ามื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใดครับ ขาอยู่ในดินพุ้น เบิ่งว่าทิวกิ่มไปปาดเอา นี่ครับพี่น้องเบิ่งในกะต่าเฮา กำลังได้ซ้ำนี่แหละครับ ย่างมาพ้อเห็ดอีกหมู่หนึ่งอะ ได้งามอยู่เนาะครับนี่เบิ่ง ดอกกำลังพอดีเลย ไปครับ ไปหาเลาะต่อครับ ครับ ยับขึ้นมานี่ก็มาพ้อไข่ครับ อันนี้ก็เป็นไข่เห็ดระโงกขาวนั่นล่ะครับ อื้อหือ คือเก่าแล้วครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่แน่ใจบ่ชัดเจนก็ผ่าเบิ่งครับ ขามันสิเป็นป่องเป็นป่องครับ ถ้าเห็ดระงากที่มันเป็นพิษนะ ขามันสิตันเด้อครับพี่น้อง ไอ้บ่าวทิวก็เก็บเห็ดดูเลย พอตัดสินใจเองได้อยู่ครับ ไข่หน่วยใหญ่แฮงเลย ช่วงนี้เห็ดระโงกกับเห็ดระงากเพิ่นสิออกพร้อมกันเด้อครับพี่น้อง ระวังนำ นี่ ป๊าดครับพี่น้อง เห็ดองค์นกครับ โอ้ย เบิ่งดอกเห็ดดู อ้วนตุมุกอยู่ ป๊าด ดอกงามแฮงครับ เบิ่งเทิงดอกเทิงขา นี่ โอ้ย จุกุอยู่ ดอกหนึ่งครับนี่ โอ้ ดอกงามแฮงครับ อ้าวครับพี่น้อง ออกเบิดซุเห็ดแล้วบาดนี้ เห็ดแดงก็ออก นี่ เห็ดดินเห็ดแดงครับนี่ ดอกบองงองไปแงงอยู่ แต่ว่า อันนี้สิมุ่นเร็วเด้อครับพี่น้อง คันไปไกลๆ เฮาสิวางแผนสิไปไกลนี่บ่ต้องเก็บหรอกครับ พายคราวเดียวก็มุ่นอุ้ยปุ้ยเลย เห็ดระโงกเหลืองครับนี่ เห็นแต่หัวดอกน้อยๆ ส่วนมากเห็ดระโงกเหลืองนี่สิบ่ใหญ่เด้อครับพี่น้อง เห็นสองดอกครับ อยู่ทางพุ้นดอกหนึ่ง ออกห่างกันแฮง กำลังมื่นตาตินี่ เปื้อนแฮงครับ เห็ดชนิดนี้ เกิดมาแต่ในขี้ดินพุ้น อ่ะ กลับจำนี้ละ ครับพี่น้อง บานแล้ว เห็ดผึ้งแดงขาลายครับ โอ้ย แซ่บคือกันครับนี่ ป๊าดครับพี่น้อง อยู่ในโกนหอง ป๊าด พุ้น เบิ่ง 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 ดอกนี่สิเอาจังใดนี่ เห็นบ่ครับนี่ มันจักดอกแล้วนี่
สอง
สองบ่ โอ้ย เอาบ่ได้เด้อ เอามีดจิ้มออกเอา โอ้ ครับพี่น้อง น่าจะมุ่นเด้อนี่ หัวหย่อเบิดครับ โอ้ย เบิ่งอันนี้ ดอกนี่
ดอกนี้ ดอกนี้
เฮ้ย โอ้ย เอา ยังมีให้เก็บอยู่ครับนี่ เห็ดผึ้งเหลืองครับผม โอ้ย ขาแบบใหญ่เนาะ เบิ่งพุ้น ปาดครับพี่น้องวันนี้ โอ้ย บุ้ย ปาด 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 โอ้ย เบิ่ง เบิ่ง เปิดใบตองให้พี่น้องเบิ่งครับ โอ้ย ออกขึ้นมาพี้ ปาดครับ จุ่มนี่ โพดแฮงครับ ปาดครับพี่น้อง มาเก็บเด้อบาดนี้ บ่คิดว่ามันสิงามปานนี้ครับ ที่จริงก็เห็นจี่ไว้แล้วล่ะเนาะ แต่ว่าบ่แม่นหม่องนี้หรอกครับพี่น้อง เห็นไว้ในห้องพุ้น ปาด โอ้ย ตัดขาเอาโลดอันนี้ เอ้า โอ้ เหง้าเดียวกัน อื้อหือ เด้อครับพี่น้อง เก็บเร็วบ่ได้เด้อครับ เห็ดชนิดนี้ เพราะว่าดอกหักง่ายครับ ผู้ใดเคยเก็บสิฮู้ดีครับ ค่อยๆ เก็บเอา อื้อหือ ขาอ้วนแฮงครับ เอาอีกดอกหนึ่งให้มันแล้วครับ เต็มกำมือเลยบาดนี้ ขออนุญาต ลาวเต็มกำเลยครับพี่น้อง อ่ะ จั่งไปล้างเอาทีหลังเบิ่งครับ บุ้ย เป็นกอเลยเนาะ สุดยอดขนาดครับ ครับพี่น้อง อีกสอง อื้อหือ ป๊าดครับพี่น้อง เห็ดผึ้งหวานจุ่มงามๆ เลยนี่ พี่น้องครับ บ่แม่นนิดหน่อยครับ หาเบิ่งก่อน นี่ อยู่ใต้ใบตอง อู้ย เบิ่งดีล่ะ ป๊าด เบิ่ง โอ้ย จะหาเบิ่งหมู่ครับ สิมีบ่ ป๊าดครับพี่น้อง มาหลีออกอยู่นี่ตัวนี้ ปาดเอาเลยเด้อครับนี่ เห็ดผึ้งหวานครับ อ่ะ ไปหาเลาะเบิ่งครับ ดอกใหญ่แฮงครับ นี่ กำลังออกใหม่ครับพี่น้อง บุ้ย สองดอกเลยตัวนี้ นี่ อู้ ขา ป๊าดครับพี่น้อง โอ้ย สองดอกงามๆ เลยครับนี่ ขางอลงของเลย ป๊าด แบบยาวเลยครับนี่พุ้น อุ้ย ป๊าดครับพี่น้อง โอ้ย สองดอกงามๆ เลย โอ้ นี่ดอกหนึ่ง โอ้ กะต่านี่สิเป็นเห็ดเผิ้งครับพี่น้อง อีกกะต่าหนึ่งสิเป็นเห็ดระโงกครับ ไปหากันต่อ งามๆครับ สองดอกนี่ ป๊าดครับพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย แดงเบิดเป็นแถวเลยนี่ บานแล้วครับ แต่ว่าเอาได้อยู่ นี่แล้วเนี่ยมันสิเต็มตาเร็วๆครับ <laughs> นี่ ดอกบานๆนี่แหละครับนี่ อู้ย ป๊าดนี่ โอ้โห ตัดขาเลยครับเนาะ อู้ ตำกกใหม่นะพี่น้อง สาวแห้ง ป๊าด รุ่นนี้ออกเดียว ออกพร้อมกันเด้นี่ครับนี่ อุ้ย เป็นกูบเลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดเผิ้งขมิ้น แกงแซ่บแกงหอมคือกันครับ อุ้ย ขาสั่นๆ หอม ป๊าดโถ ได้เหลือไปเด้อ คนมาแล้วครับพี่น้อง บ่าวทิวต้องเร่งมือแล้ว นี่งามๆเลยครับ ป๊าด ขาบักยาวตัวนี้ นึกว่าสั้นๆครับ เบิ่ง โอ้ย ครับพี่น้อง พ้ออีกแล้ว อื้อหือ โอ้ย ดอกนี้มันคือข้องอลงแล้วครับพี่น้อง นี่มันเหง้าเดียวกันเลยครับ เบิ่ง โอ้ งามแฮง ป๊าด สองดอกคุณตัวนี้ ดอกนี้มันคือสีเหี่ยวๆครับ เบิ่ง แต่ก็ได้อยู่ ขาแข็งอยู่ครับ นี่ นี่ครับ โอ้ย กำลังออกใหม่งามๆเลย นี่ก็ดอกหนึ่ง ดอกน้อยเอาไว้เนาะ เตรียมมือใหม่ได้เก็บครับ นี่ งามๆครับ นี่ นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เบิ่งเด้อ บ่าวทิวลงทุนส่ำใดนี่ เบิ่ง เบิ่งติล่ะ ปูน น้ำเพียงหำปูนครับพี่น้อง โอ้ย นี่ มาเก็บเอาหมู่นี่ เห็ดมันบ่ใหญ่ มันถืกน้ำ น้ำท่วมมัน นี่ แต่ว่าดอกอ้วน ดอกอิ่มน้ำดีขนาดครับ ไปขึ้นก่อนพี่น้อง ปิงสิเจาะได้นี่ มาครับพี่น้อง บ่าวทิวพามาเบิ่งอันนี้ เบิ่งลงน้ำมาเคิ่งแอวครับ มาพ้อเห็ด โอ้ย
อู้ ตก ตก
โอ้โห ระวังเด้อโทรศัพท์เด้อ นี่ครับพี่น้อง โอ้ เป็นเงา เป็นเงาอยู่ว่ะ โอ้โห แน่ครับ แต่ว่าทุ่มเทจักหน่อยเด้อครับนี่ โอ้ มาครับ มาเก็บ เดี๋ยวปิงสิกัดเอาเด้นี่ ลีลาบ่ได้เด้นี่ อื้อหือ คุ้มค่าบักอย่างใหญ่เลยแล้วนี่ โอ้ย เห็ดงามขนาดครับพี่น้อง เป็นเงา เป็นเงาอยู่ ป๊าด เห็ดมาออกในห้อง เบิ่งดอกอ้วนตึ๊บเลยครับนี่ ใส่นอกกะต่าเฮาบาดนี่ เอาครับ เก็บ อยู่ในหลืบในซ่องบางดอกก็เก็บยากครับ บางดอกดอกน้อยอะ บ่าวทิวก็บ่เอาดอกครับ คือจั่งซี้ คือสิบ่มีไผลงน้ำมาหาดอกครับ สิจ่งไว้เทื่อมันใหญ่เนาะ นี่ ดอกน้อยๆก็ยังมีหลายอยู่ครับ ป๊าด ขาก็งามพอขา ดอกก็งามครับ เบิ่งพุ้น โอ้ย เทิงใหญ่เทิงยาวเนาะ ลุยน้ำเก็บเห็ดคักเด้อครับมื้อนี้ เบิ่งครับพี่น้อง ดอกนี้อยู่ในฮูเด้อ เดี๋ยวเทื่อมื้อหน้าได้มาเห็นนี่ ป๊าดครับพี่น้อง โอ้ย สมพอเห็ดบ่ทันใหญ่ปานนี้ โอ้ สิเอาส่ำนี่เด้อครับพี่น้อง เอาจักสองดอกนี่ เพราะว่าได้ซูนมันละ หัวมันซ้ำละ ซุมนี้สิปกไว้คือเก่าครับ มื้ออื่นเด้อครับพี่น้อง ถ้ามาเบิ่งนำกัน ถ้ามันยังเนาะ ย้านแต่คนมาเคลียร์มุ่นก่อนเท่านั้นละ เอานี่ อีกสองจูมงามๆนี่ ป๊าด อ้วนตึบเลยครับ เบิ่ง ป๊าดครับพี่น้อง พ้ออีกแล้วครับ เห็ดระโงกครับ โอ้โห เก็บเห็ดรัวๆเลยครับวันนี้ มื้อเช้านึกว่าสิบ่หมาน แต่ก็หมานคือเก่าล่ะครับนี่ ถ้าคนสิหมานเนาะ เอา นี่ดอกกำลังงามๆเลย ป๊าดครับพี่น้อง อีกสองดอกครับ บานๆ ใส่ราคาเห็ด อ้าว ตัดเอาเลยครับ สีสันสดใสครับ เห็ดเผิ้งแดงขาลายครับผม ป๊าดครับพี่น้อง อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ย ขาข้างล่างเป็นสีเหลืองงามขนาดครับ ป๊าดครับพี่น้อง เบิ่ง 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 โอ้ย โอ้ย ส่งแตก ส่งแตกเป้าแล้วพี่น้อง ป๊าด หมานจนส่งแตกบัดเนี่ย เบิ่ง เบิ่ง สิค่อยๆเปิดครับ เดี๋ยวย่านดอกมันหัก พี่น้องว่าเห็ดหยังนี่ เห็ดเผิ้งแดงคามเด้อครับ อุ้ย ป๊าด เบิ่งครับ อุ้ย งามแฮงครับ อุ้ย พี่ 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 อุ้ย เออ เออ น้ำ ป๊าด เบิ่งครับ เบิ่ง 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 อุ้ย งามๆเลยครับ มาครับ มาเก็บบัดนี้ ป๊าด อุ้ย ขาตันจุลูเลย ปกติเห็ดชนิดนี้ขาสิโกนครับ ขาสิเน่านี่ โอ้ ปุ้ย อ่ะครับ ดอกน้อยๆก็อย่าไปซูนเด้อครับ ถ้าซูนมันสิบ่ใหญ่ เอา ปาดเอาทีละจุ่มทีละจุ่มเลยครับ อื้อหือ ปาด เบิ่งครับพี่น้อง เก็บสาๆก็ชมความงามไปแล้วครับ จักสิฟ้าวไปหยังเนาะครับ นี่เบิ่งพุ้น โอ้ เบิ่งงามปานนี้ครับ นี่ โอ้ย ปกไว้เลยครับพี่น้อง ซุมน้อยๆนี่ เตรียมมื้ออื่นมื้อฮื้อได้มาเบิ่งครับ เอา ปาดเอาตัวนี้ บุ้ย เบิ่งติล่ะครับ ความงาม อ้วนตุปุอยู่ ปาดครับพี่น้อง เห็นแต่หัวแดงๆบัดนี้ ขออนุญาต อุ้ย พี่น้องครับ ปาด บ่เอาเด้อ
บ่ต้องเปิด เก็บเลย
บ่เอาเด้อ นี่เอาแต่ดอกใหญ่เด้อ เทื่อมื้ออื่นครับ มื้ออื่นลองมาเบิ่งเนาะ อุ้ย มือสั่นเลยว่ะ คักแฮง เบิ่งครับ ดอกใหญ่เพิ่น อุ้ย เดี๋ยวๆๆ ตัวนี้มันอันนี้แล้ว มันได้ซูนแล้ว บ่เคลียร์เด้อพี่น้อง บ่เคลียร์เด้อนี่ มื้ออื่นมาเบิ่งครับ มาลุ้นนำกันมื้ออื่นพุ้นละ ฮ่มนี่ โอ้ย เบิ่งติล่ะ ดอกเห็ดกำลังนี่ครับ ตุ๊ปุอยู่นี่ ป๊าดครับพี่น้อง เอา หาเล็มเอาแต่ดอกใหญ่ๆครับ โอ้ย ขาครับพี่น้องเอ้ย ป๊าดครับพี่น้อง จุ่มนี่ เงานี่ เป็นเงาเลยบาด โอ้ย นอนแอกแลกอยู่ครับ บ่าวทิวหาเลาะเล็มดอกใหญ่มันครับนี่ มาพ้อจุ่มนี่ ป๊าดครับพี่น้อง มาพ้อเห็ดระโงกอีกละ โอ้ย สองดอกเนาะ
หมานคักเด้อมื้อนี้ หมาน แน่ หมาน หมาน
หมานแล้ว ว่าแต่สิบ่หมานติ แต่เช้ามา
หมานจะส่งขาดดาก
โอ้ย ตั้งแต่อันนี้ครับพี่น้อง ตั้งแต่ลงฮ่องมานี่ หมานเริ่มหมานมาเรื่อยๆเลยครับ เบิ่ง อุ้ย ดอกงามๆเลย หาเบิ่งหมู่มันครับพี่น้อง อาจสิซ่อนอยู่นำหมู่นี้ก็ได้เนาะ เอาละครับพี่น้อง ก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้ โอ้ย ครับพี่น้อง หมานแฮงครับ มื้อนี้มาพ้อเห็ดชนิดใหม่หลากหลายครับ ก็เต็มกะต่าคือเก่าละครับมื้อนี้ โอ้ สุดยอดแฮงครับ เบิ่งนี่เห็ด นี่ครับ หลักๆเห็ดที่ได้ก็เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายครับ แล้วก็เห็ดระโงกครับ แล้วก็ย่างมาพ้อเห็ดผึ้งออกใหม่ครับ เห็ดผึ้งแดงคามครับพี่น้อง เบิ่งมีแต่ดอกอ้วนๆ ตุ๊ปุตุ๊ปุอยู่ โอ้ สุดยอดครับ เห็ดอันนี้ก็ได้อยู่ประมาณสามดอกครับ เห็ดได้ห้อยเขาเขี่ยครับ เห็ดอกนกนี่ครับ <coughs> ครับ ถือว่าหมานแฮงแล้วครับมื้อนี้พี่น้อง สุดยอดเลยครับ มาเลาะป่าบ้านสังหอมเนาะครับ ครับ ก็ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปนี้ทุกคนครับ ถ้าชอบคลิปนี้จังใดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับ สวัสดีครับ